สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเล่นกับน้องหมานะครับ อยู่หลังบ้านนี่นะครับ <coughs> หมามันคลอดลูก 8 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 24 วันแล้วนะครับ 24 วัน ตัวนี้พันธุ์โกลเด้นนะครับ 8 ตัวนะครับ อันนี้ติดจองเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือ 1 ตัว เหลือไอตัวไหนไม่รู้ เขามัดคอไว้หมดแล้วครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเหลือตัวไหน ตัวที่มันยังไม่ได้มัดคอครับเพื่อนๆ <laughs> มันไม่เห็นแต่ตัวมัดคอเลย น่าจะเป็นตัวนั้นนะมั้งนั่นน่ะนั่นแหละไอตัวนอนอยู่นั่นน่ะ นั่นแหละครับ ยังไม่ได้ติดจอง เหลือ 1 ตัวนะครับ โอ้สวยๆนะฮะอันนี้เปิดพัดลมให้นะครับ <laughs> นี่เปิดพัดลมให้2 ตัวนอนสบายแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ผมยังเย็นแทนแล้วครับ นั่นก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านเหมือนเช่นเคยนะครับ เจ้าโกลเด้นนะครับ 24 วันครับ ก็ครบกำหนด 45 วันก็จะปล่อยให้สู่เจ้าของที่เขามัดจำไว้นะครับ ตัวนี้ก็เหลือ 1 ตัว ตัวเจ้านอนฝั่งนี้นะครับเนี่ยตัวเนี่ยน่าจะอย่างนั้นแหละครับ เพราะมันไม่มีปลอกคอกับเขาไม่มีเชือกมัดคอไว้โอ้สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้อันนี้ใช้ไฟโซล่าเซลล์นะครับรุ่นนะครับโซล่าเซลล์เปิดให้นะครับเนี่ยสายไฟต่อมา สายไฟต่อขึ้นมานะครับ ไม่งั้นหมาพันธุ์เนี่ยเขาจะขี้ร้อนนะครับ พอเราอาบน้ำให้เขาเสร็จปุ๊บเขาจะคล้ายๆกับว่าโอ้เขาอึแตกหรือเปล่านะมีอึด้วยนอนหลับหรือหัวอาหารไม่รู้นะครับเขาจะขี้ร้อน พอเราอาบน้ำให้เสร็จปุ๊บเขาจะคล้ายๆกับว่าเขาอยากจะเล่นน้ำเล่นดินเลยนะครับ เราต้องเอามาขังไว้ ถ้าขังไว้เสร็จปุ๊บเขาก็จะร้อง พอเขาร้องเสร็จ เราก็ต้องปล่อย ก็ไปสกปรกอีก ตอนนี้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ต้องหาสูตรใหม่ก็เลยติดพัดลมให้นะครับ2 ตัว พัดลมนะครับ พัดลมคอมแอร์นี่แหละครับ มาติดให้เจ้าน้องหมานะครับ หมาพันธุ์นี้ ถามว่าเลี้ยงยากไหม ผมว่าเลี้ยงไม่ยากนะครับ เลี้ยงง่าย ขี้เล่นนะครับ ขี้หยอก ขี้ร้อน โอ้มีแต่ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ โอ้น่ารักมากครับเพื่อนๆ โอ้ สวยสวยจัดครับเพื่อนๆสวยครับเหลือหนึ่งตัวนะครับ ใครชอบก็ ทักทายมาได้นะครับเหลือหนึ่งตัวครับ 3,500 นะครับ <laughs> ไม่ขายแพงครับ สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยตัวที่เหลือนะตัวเบ้อเร่อเลย กินจุเพื่อนเลยครับแข็งแรง โอ้โหตัวมันเบ้อเร่อ ก็ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปผมก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ดูๆไปครับ หากพูดอะไรผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ โอ้น้องหมานี่สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ โอ้พัดลมแรงนะครับ สองตัว ลงทุนนะครับ นี่ก็จะสร้างกรงให้ อีกแล้วนะครับ อันนี้คงจะไม่เพียงพอนะครับ8ตัว พ่อแม่เขาก็เข้าอยู่ไม่ได้นะครับเราต้องสร้างกรงให้ใหม่ ไม่งั้นครบ45 วันเนี่ย พ่อแม่เขาจะไม่มีที่อยู่นะครับมันจะ ออกไปถนน กลัวรถชนนะครับเราต้องสร้างกรงให้พ่อแม่เขาอยู่อีก สวยจริงๆครับ จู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  โอ้ตื่น <laughs> ตื่นหมดเลยนะครับน่ารักนะครับ จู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  โอ้ สวยนะครับเพื่อนๆโอ้โหสวยจริงๆครับ จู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  จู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  ยังไม่มีชื่อนะครับ <laughs> ให้เจ้าของที่คนไหนที่ รับต่อไปก็เอาไปตั้งชื่อเอานะครับน่ารักนะครับน่ารักทุกตัวนะครับ หัวโตขาใหญ่ สวยนะครับสวยนะครับ อันนี้24 วันนะครับกำลังจะกลายเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะครับ สวยจัดนะครับเพื่อนๆ อ้วนด้วย นี่ก็หมดนมแพะไป หลายลังแล้วครับ <laughs> ป้อนเช้าเที่ยงเย็นนะครับโหลำบากเหมือนกัน ตอนที่คลอดออกมาใหม่ต้องดูแลตลอดเลยนะครับออกไม่ได้เลยออกจากเขาไม่ได้ไม่งั้นแม่เขาจะทับนะครับ แม่เขาจะนอนทับเอา เขาก็ออกมาเขาก็รอดทุกตัวนะครับ ตอนแรกจะไม่รอดหนึ่งตัวนะครับ พอดีเราช่วยชีวิตได้ทันครับ เอาของดูดเสลดออกนะครับ เอาของที่ดูดเสลดเด็กน้อยครับ มาดูดเสลดในปากในจมูกเขาครับ เขาก็รอดตายครับ สวยๆเลยนะครับ เสี่ยคิดเดินมาแล้วครับ เสี่ยคิดเจ้าของหมา วิ่งได้อย่างสวยอย่างแข็งแรงนะครับ สมบูรณ์
เอาแข็งลงไปอย่างนี้
ไม่รู้แล้วใครเอาลงไป พอแล้วมันกำลังเย็นอย่าไปเอามันออก ตอนนี้ร้อนเลยนะครับ บอกว่าเอาพัดลมอีกอันหนึ่งลองเทสดูเมื่อกี้ พัดลมตัวนี้ทำไมมันแรงๆ พัดลมตัวนั้นทำไมมันค่อยอ่ะ ฮะ ฮะ สายต่อเลย ฮะ อันนี้สายมันสั้นหรือเปล่า
กินกระแสวัตต์มันสำคัญ
นี่นะ
กระแสวัตต์ตัวนั้นมันกินหลายกว่า
บอกไปเลยนะครับ ขี้หยอกนะครับ เห็นเจ้าของเขามาเมื่อกี้เขาดีใจเลย เขาดีใจนะ <laughs> หมาน้อย หมาน้อย <coughs> หมาน้อย มันน่ารักเหลือเกิน <coughs> หมาน้อย เหมือนตุ๊กตาเลยนะครับ น่ารัก อยากหยอกนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบก็ทักเข้ามาได้นะครับ เหลือหนึ่งตัวนะครับ ตัว 3,500 นะครับ อันนี้ก็เราก็ได้ทายาม่วงให้เหมือนกันนะครับ เนี่ย มันตูดคล้ายๆกับว่า มันเกา มันอะไรบ่อย มันก็จะเป็นแผล เรากลัวมันเป็นแผล แล้วก็เอายาม่วงมาทาไว้กันเป็นแผลนะครับ นี่เยี่ยวแล้วครับนู่นน่ะ โอ้ มันน่ารักนะครับ มันเยี่ยวแล้วมันอึนะ ก็ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ